หมานแล้วค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ หมู่บักใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง ดอกงามเลยเบิ่ง เบิ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ลามไปทางบนเลยค่ะเบิ่ง สวยมากเลยจ้ะเบิ่ง งามคักงามแน่ค่ะพี่น้อง สะออนคักจ้า มาค่ะพี่น้องมา มันหมานค่ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งค่ะ เอฟซีก็บอกให้มาเช็คเห็ดเด้อพี่น้อง <laughs> หนองหญ้าปล้องเพชรบุรีว่าซั่น เพิ่นลงในกลุ่มกะ เพิ่นก็ว่ามาเช็คเอานะคะ มาก็บ่พ้อเห็ดค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ บ่พ้อเห็ดเด้อจ้ะ เห็ดโคนไม่ขึ้นเลย ป๊าด เห็ดโคนบ่ขึ้นเลยค่ะพี่น้อง โอ้ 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 ระเบิดเลยค่ะ ระเบิดเลย นี่แหละค่ะ ดอกงาม นี่ในกะต่าค่ะพี่น้อง สวยมาก บ่พ้อเห็ดเลยค่ะ มาเช็คเห็ด มันมานำกันค่ะพี่น้อง ดีใจครับจ้ะ ปาด มันนะครับพี่น้อง รุ่นนี้หวานกรอบค่ะ หวานกรอบแท้แน่นอน ปาด เบิ่งค่ะพี่น้อง สวยมาก ปาด สุดยอดเลยครับพี่น้อง จังสีนะเว้ย อย่างนี้หน่อยจ้ะ มันเลิศมันจึ้งครับพี่น้อง มันเลิศมันจึ้ง หวานคักเบิ่งนี่ ดอกเห็ดไหม สวยมาก นี่ค่ะทีนี้ อื้อหือ ปาด สวยมากเลยจ้ะ งามเลยครับพี่น้อง อันนี้ดอกทวนจะได้บ่ค่ะ ดอกไง ปาด ดอกไงเลยค่ะพี่น้อง